สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจมากเรื่องหนึ่งมาคุยกัน เป็นข่าวที่ GULF เขาไปสนับสนุนเครื่องมือแพทย์นะครับ ให้กับโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์ที่อุบลครับ
ค่ะ เรื่องนี้มีประเด็นที่ต้องบอกว่าน่าตกใจนิดหน่อยซ่อนอยู่เหมือนกันนะคะ
ยังไงครับ น่าตกใจยังไง
คือก่อนที่ GULF จะบริจาคเครื่องนี้นะคะ ทราบไหมคะว่าทั้งจังหวัดอุบลเนี่ยมีเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าแบบที่เคลื่อนย้ายได้เนี่ยแค่เครื่องเดียวเอง
ฮะ จริงเหรอครับ เครื่องเดียวทั้งจังหวัดเลยเหรอ โอ้โห
ใช่ค่ะ เครื่องเดียวจริง ๆ เพราะฉะนั้นการที่โรงพยาบาลค่ายได้เครื่องนี้ไปเพิ่มเนี่ยก็เลยกลายเป็นเครื่องที่ 2 ของจังหวัด ซึ่งมันสำคัญมากนะคะ เพราะว่าโรงพยาบาลนี้เนี่ยเป็นเหมือนด่านหน้าเลยค่ะ ดูแลทั้งทหารทั้งประชาชนในพื้นที่ชายแดนติดประเทศเพื่อนบ้านเลย
โห ฟังแล้วยิ่งเห็นภาพเลยครับว่าสำคัญขนาดไหน เครื่องเดียวทั้งจังหวัดนี่มันเสี่ยงมากนะครับ แสดงว่าการบริจาคครั้งนี้มาได้ถูกจังหวะมาก
ใช่ค่ะ มาเติมช่องว่างสำคัญเลย
ๆ ข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ก็คือมาจากทาง GULF โดยตรงเลย เรื่องกิจกรรมเพื่อสังคมเขาใช่ไหมครับ ที่เน้นเรื่องนี้
ถูกต้องค่ะ เป็นข้อมูลจากทาง GULF เอง แล้วก็จริง ๆ มันเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจที่เขาทำต่อเนื่องอยู่แล้วด้วยนะคะ
อ๋อ ที่ว่าเป็นกองทุน 100 ล้านบาทที่ช่วยครอบครัวทหารใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ กองทุนช่วยเหลือครอบครัวทหารผู้เสียสละ ซึ่งล่าสุดเขาก็เพิ่งมอบเพิ่มไปอีก 3 ครอบครัว การบริจาคเครื่องมือแพทย์ครั้งนี้ก็เหมือนเป็นการต่อยอดการสนับสนุนในพื้นที่ชายแดน ให้มันครอบคลุมเรื่องการรักษาพยาบาลด้วยค่ะ
เข้าใจเลยครับ ทีนี้อยากรู้เรื่องตัวเครื่องล่ะครับ มูลค่าตั้ง 2 ล้านบาท มันต้องมีอะไรพิเศษแน่ ๆ ทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้นครับ
ตัวเครื่องนี้นะคะ เรียกว่าเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าพร้อมเฝ้าติดตามอาการและสัญญาณชีพแบบไร้สายค่ะ ชื่อยาวนิดนึงแต่ว่าจุดเด่นข้อแรกเลยนะคะ คือมันใช้ได้ 2 ระบบ
2 ระบบ
ค่ะ คือแบบ manual ที่คุณหมอพยาบาลเป็นคนควบคุมสั่งการเองทั้งหมด กับอีกแบบคือเป็น AED คือเครื่องมันจะวิเคราะห์แล้วก็แนะนำการรักษาแบบอัตโนมัติเลย
อ๋อ คือมีความยืดหยุ่นสูงมาก แล้วแต่ว่าใครใช้หรือสถานการณ์ตอนนั้นเป็นยังไง
ใช่ค่ะทำให้ใช้ได้หลากหลายมาก ๆ ค่ะ
แล้วไอ้เรื่องที่ว่าติดตามอาการแบบไร้สายล่ะครับ อันนี้มันช่วยยังไงได้บ้างครับ ในทางปฏิบัติจริง
อันเนี้ยก็แบบว่าเป็นจุดที่น่าสนใจมาก ๆ อีกจุดหนึ่งเลยค่ะ คือมันรองรับระบบที่เรียกว่า telemedicine
ๆ Telemedicine
ค่ะ คือตัวเครื่องเนี่ยสามารถส่งข้อมูลสัญญาณชีพของผู้ป่วย ไม่ว่าจะเป็นคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ความดันค่าออกซิเจนในเลือดพวกเนี้ยนะคะ ส่งไปให้ทีมแพทย์อีกจุดหนึ่งได้เลย แบบเรียลไทม์
หมายความว่าสมมติคนไข้อยู่ระหว่างทาง ทีมที่โรงพยาบาลก็เห็นข้อมูลก่อนแล้ว
ใช่เลยค่ะ ทีมแพทย์ที่อาจจะรออยู่ที่ห้องฉุกเฉิน หรืออยู่ที่โรงพยาบาลปลายทาง สามารถเห็นข้อมูลได้ทันทีเลยทำให้เขาเตรียมตัวหรือวางแผนการรักษาล่วงหน้าได้เลยค่ะ แม้ว่าคนไข้จะยังมาไม่ถึง
โอ้โห อันนี้ช่วยลดเวลาได้เยอะมากเลยนะครับ โดยเฉพาะเคสฉุกเฉินนี่ เวลาสำคัญสุด
สำคัญมากค่ะ ทุกวินาทีมีค่าจริง ๆ แล้วก็มีอีกนะคะ เครื่องนี้ยังเชื่อมต่อแล้วก็ควบคุมเครื่องปั๊มหัวใจอัตโนมัติ หรือ Auto CPR ได้ด้วย
ๆ อ้าวเหรอครับ มันช่วยยังไงครับ เชื่อมกับ Auto CPR เนี่ย
คือมันช่วยให้การกดหน้าอกเพื่อช่วยฟื้นคืนชีพหรือ CPR เนี่ย มันมีความต่อเนื่องสม่ำเสมอมากขึ้น เพราะบางทีการใช้คนปั๊มตลอดทางมันอาจจะมีเหนื่อยล้า หรือจังหวะไม่คงที่ การใช้เครื่องช่วยก็จะทำให้ประสิทธิภาพตรงนี้ดีขึ้น ก็เป็นการเพิ่มโอกาสรอดของผู้ป่วยได้อีกทางหนึ่งค่ะ
สุดยอดเลยครับ ครบเครื่องจริง ๆ แล้วเหมือนผมเห็นข่าวแวบๆว่ามันมีเรื่องมาตรฐานที่ใช้บนฮอได้ด้วย
ใช่เลยค่ะ ประเด็นนี้สำคัญมากสำหรับพื้นที่ชายแดนนะคะ ทางพันโทนายแพทย์ชรัญยูสารชัย หรือที่คุณหมอสกายด็อกเตอร์ของโรงพยาบาลเนี่ย ท่านยืนยันเลยค่ะว่าเครื่องนี้ผ่านมาตรฐานทั้งทางการแพทย์แล้วก็ทางทหารเลย
อ๋อ
ทำให้สามารถนำขึ้นเฮลิคอปเตอร์ เพื่อเคลื่อนย้ายผู้ป่วยทางอากาศได้อย่างปลอดภัย ซึ่งอันนี้จำเป็นมากนะคะ เพราะว่าการส่งกลับทางสายแพทย์ในพื้นที่ทุรกันดารหรือชายแดนเนี่ยหลายครั้งต้องใช้ฮอ การที่เครื่องมือมันทนทาน ปลอดภัยใช้บนเครื่องได้เนี่ย เป็นเรื่องที่แบบว่าขาดไม่ได้เลยค่ะ
ชัดเจนเลยครับว่าทำไมเครื่องนี้ถึงตอบโจทย์มากๆสำหรับโรงพยาบาลค่าย ทีนี้ในมุมของผู้ให้อย่าง GULF ล่ะครับ เขามองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ทางคุณสิทธมนรัตนาวดีที่เป็นตัวแทน GULF นะคะ ท่านก็บอกว่ายินดีมาก ๆ ที่ได้เข้ามาสนับสนุน เพราะว่าทาง GULF เองก็ตระหนักถึงความสำคัญของโรงพยาบาลค่ายจริง ๆ ว่าเป็นด่านหน้าที่สำคัญ
อืม ครับ
แล้วก็ก่อนหน้านี้เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ทาง GULF ก็เคยมาเยี่ยม แล้วก็มอบเงินช่วยเหลือทหารที่บาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ไปแล้วครั้งหนึ่งด้วยค่ะ ก็หวังว่าเครื่องมือชิ้นนี้จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ให้ดียิ่งขึ้นไปอีก
เป็นการสนับสนุนที่ต่อเนื่องแล้วก็ดูจะเข้าใจปัญหาจริง ๆ นะครับ แล้วทางฝั่งโรงพยาบาลผู้รับล่ะครับ คุณหมอสรัญยูท่านว่าอย่างไงบ้างครับ
คุณหมอสรัญยูเนี่ยท่านเป็นทั้งแพทย์เวชศาสตร์ฉุกเฉิน แล้วก็เป็น Sky Doctor ด้วย ท่านก็ยืนยันเสียงแข็งเลยค่ะว่าเครื่องมือนี้สำคัญมาก ๆ จริง ๆ ช่วยเพิ่มศักยภาพในการทำงานที่ต้องแข่งกับเวลาเพื่อช่วยชีวิตผู้ป่วย
อืม
เป็นการยกระดับการรับมือกับเหตุฉุกเฉินในพื้นที่ได้อย่างแบบว่าชัดเจนมาก ๆ ค่ะ ท่านก็ขอบคุณทาง GULF มาก ๆ ที่เล็งเห็นความสำคัญตรงจุดนี้
สรุปได้ว่าการบริจาคเครื่องกระตุกหัวใจที่ทันสมัยมาก ๆ ครั้งนี้โดย GULF เนี่ย มันไม่ใช่แค่การให้ของนะครับ แต่มันคือการเรียกว่าติดอาวุธสำคัญให้บุคลากรด่านหน้าเลย
ใช่ค่ะ เป็นอาวุธสำคัญจริง ๆ
ทั้งใช้ภาคพื้นก็ได้ ส่งข้อมูลทางไกลแบบ telemedicine ก็ได้ แล้วก็ยังเอาขึ้นฮอเคลื่อนย้ายทางอากาศได้อีก เรียกว่ายกระดับการแพทย์ฉุกเฉินในพื้นที่ชายแดนอุบลได้อย่างแท้จริงเลย
ถูกต้องเลยค่ะ มันทำให้เห็นพลังของเทคโนโลยีที่เหมาะสมนะคะ ว่าเมื่อมันไปอยู่ในจุดที่ต้องการที่สุดเนี่ย เครื่องมือแค่ชิ้นเดียวจริง ๆ ก็สามารถสร้างความแตกต่างในการช่วยชีวิตคนได้เยอะมาก แล้วมันก็ยังเป็นการให้กำลังใจคนที่ทำงานเสียสละในพื้นที่ห่างไกลแบบนั้นด้วยค่ะ
พอฟังทั้งหมดนี้แล้ว มันก็ทำให้คิดต่อนะครับว่า ไอการเข้าถึงเทคโนโลยีทางการแพทย์ดีๆ ทันสมัยเนี่ย ในพื้นที่ที่อาจจะเข้าถึงยาก หรือว่ามีความท้าทายเฉพาะตัวแบบพื้นที่ชายแดนเนี่ย มันสำคัญจริง ๆ นะครับ
ค่ะสำคัญมากๆ
ลองนึกภาพตามกันดูนะครับว่ามันอาจจะมีพื้นที่อื่น ๆ อีกไหม หรือกลุ่มคนอื่น ๆ อีกหรือเปล่าที่การสนับสนุนด้วยเครื่องมือหรือเทคโนโลยีที่ใช่แบบนี้เนี่ย จะสามารถเข้าไปสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ช่วยชีวิตผู้คนได้จริง ๆ แล้วเราจะเห็นความร่วมมือจากภาคส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเอกชนหรือภาครัฐ เข้ามาช่วยกันเติมเต็มช่องว่างเหล่านี้ได้ยังไงอีกบ้างนะครับ น่าคิดต่อจริง ๆ ครับ